บาร์เทนเดอร์มือใหม่เนาะบาร์เทนเดอร์มือใหม่มาแล้วผสมเหล้าผสมเหล้าบุกเชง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 มาผสมเหล้าผสมเหล้าเร็วๆเขาลูกค้าทายอยู like like, er nea, ่ทากินเหล้าอลันมาเลยบุใส่หลายเด้อใส่น้อยๆใส่น้อยๆใส่น้อยๆพอแล้วโอ้ขาดทุนตายเลยไปพอแล้วเอาตัวไหมเหล้าตัวไหมผสม ใส่หมักนาวกันแม่บีบหมักนาวใส่พุนพูนพูนพูนพนเอามักนาวก่อน <c oughs> ออบีบหมักน,าว,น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 ,า,กนาวก่อน,น,อนแล้วคนมาบีบอันนี้เด็นี่นี่อ้า <c oughs> เอา,เอามันเสิร์ฟแล้วมันเสิร์ฟแล้วมันเสิร์ฟแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผพรมีใครเห็นเพมีคนมาเอากินกลึกเลยเลนใดแพ้ปากก้อนเป็นไฟไทยยันไทยแปดแปดบ้านบาปเริ่มใส่ตัวนี้ก่อนเบอร์มูดเลี้ยวตามด้วยเบิ้งเบิ้งเบิ้งสีไซร์เา เดี๋ยวนนะาดิ้นคนเออเพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวน่ะเอาดิ้นรูกแต่เสิร์ฟทีทีพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหลายพอดเมาตายใส่มะนาวแน่ใส่มะนาวแน่มีบีบลงบีบลงบีบมะนาวลงทีบโอเคเช็คเลยฉันเลย สัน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 พอแล้ววันนี้นะเสิร์ฟถ้าเบื่นมันกินวันนีนะเถื่อนนี้มันสเป็นไบาร์เทนเดอร์นะมีเรียกเนาะหลักกินไตเตเหลาเอาเลยเรียวซ้ายเลียวขวาเรียวซ้ายเรียวขวาเพอหน้าโบเห็นกินแงมันเอาอหย่างมาวันนี้ ไปไปเฮ้บวชกูสุมาตัวทีหนึ่งตัวยาตัวทีหนึ่งยาวๆเนี่ยีบาน้าาสมนาวแน่ใส่มะนาวแน่พอแล้วพอแล้ใสมะนาวเน่มนด้เบิว่าใส่ใส่น้ำกอนใส่น้ำแข็ง นมก้อนอีกเต็นมก้อนอีกฮอุ้ยเีซันดิก้ซันดิกเช็เช็ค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 เช็เสิร์ฟใจแยรู้ก็ใจแยะเนอมคนยเสิร์ฟแล้วเรียวไส้เรียวขวเรียวไส้เรียวขวกินแล้วกินแล้วไอ้กินแล้ว 啊哈哈啊哈